สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนะคะ คุณครูเตือนชัยพัฒน์นะคะ ภูมิลำเนานะคะ เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เข้าศึกษาต่อระดับประถมศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนประจำจังหวัดที่จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็เข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีนะคะ ที่วิทยาลัยครู อุบลราชธานีนะคะ และต่อมาก็ได้เข้าทำงานที่โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีนะคะ ในสาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป แล้วก็ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ปีกว่าๆนะคะสำหรับนะคะในในความเป็นครูหรือเป็นบุคลากรในโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีนะคะ ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะคณะภราดา คณะเซนคาเบรียนแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ได้โอกาสที่เราได้เข้ามาสู่ในรั้วอัสสัมชัญนะคะ ได้มาเข้ามาทำงานที่นี่ ความประทับใจของโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนอัสสัมชัญของเราเป็นโรงเรียนที่มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ ของโรงเรียนเราก็คือมันเป็น โรงเรียนของคาทอลิกนะคะ ก็จะโดดเด่นในด้านภาษา ความประทับใจนะคะ ที่นี่นะคะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ทำให้เราเกิดความภาคภูมิที่เราเกิดมาแล้วให้เราปฏิบัติหน้าที่ความเป็นครู เรามีความประทับใจเป็นครูว่าเออ เราสามารถ สร้างคนสร้างชาติ นี่แหละคือความภาคภูมิใจในความเป็นครูก็คือลักษณะว่า เราเกิดมาเป็นครูนี่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีคนนับหน้าถือตา มีลูกศิษย์นะคะถ้าเดินไปไหน เอออาจารย์ คุณครูมิตรเหรออะไรเงี้ย นี่คือความภาคภูมิใจนะคะ สุดท้ายจริงๆนะคะ <coughs> ก็ขอขอบคุณพระเจ้า และทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำให้เรา เกิดมาเกิดความรักความผูกพัน ขอบคุณโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ขอบคุณคณะภราดา ขอบคุณเพื่อนครูทุกท่าน และก็ขอบคุณบุคลากรทุกคนเพราะการพาลงอะไรทั้งหลายแหละนักเรียนที่ให้โอกาส ของเราได้มาสัมผัสในอาชีพครูนะคะ และก็สามารถดำเนินชีวิตของเราให้ราบรื่นแล้วก็ <laughs> ได้ถึงฝั่งแล้วนะคะ ก็มีแค่นี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ มีสุพรรณีทองสวัสดิ์นะคะ ก็ปัจจุบันก็เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะ ของโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีค่ะค่ะ ตลอดระยะเวลา สามสิบหก ปีที่มาทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ก็ ได้รับความไว้วางใจนะคะจากคณะครูคณะนักเรียนและผู้บริหารนะคะให้ดำเนินทำงานในหน้าที่ต่างๆมากมายนะคะก็จะอยู่ที่ฝ่ายกิจการนักเรียนก็ประมาณสิบสี่ปีนะคะแล้วก็อยู่ที่นี่ก็สามปีค่ะในการทำงานนั้นก็ต้องได้รับการอบรมนะคะโดยให้ดำเนินรอยตามจิตตารมณ์ของท่านนักบุญหลุยนะคะซึ่งมีคณะภรดาเป็นแบบอย่างในการทำงานนะคะนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณ นะคะท่านภรดาที่เป็นผู้อำนวยการทุกท่านที่มาที่นี่ที่ได้ให้คำแนะนำในเรื่องของการทำงานนะคะให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตนะคะว่าจะทำอย่างไรเราถึงจะมีชีวิตรอดในสถานการณ์ปัจจุบันก็อยากจะฝากขอบคุณนะคะว่าบุคคลคนหนึ่งที่ให้ก้าวเข้ามาในโรงเรียนอัสสัมชัญแห่งนี้ก็คือเพื่อนรุ่นน้องนะคะที่ชื่อว่าทิพาสิริวิริยสิทธิ์นะคะเขาก็มาทำงานที่นี่เสร็จแล้วเขาก็ได้ไปแจ้งให้ทราบว่าทางโรงเรียนต้องการครูนะคะ บรรณรักษ์นะคะก็เลยได้มาสมัครโดยได้รับความเมตตาจากอดีตภรดาคือ คุณทองดีกิจบุญชูนะคะได้ รับเข้ามาทำงานค่ะก็เลยทำงานมาตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะคะทั้งได้เป็นแล้วก็ได้ทำงานทุกอย่างตามที่ ท่านผู้อำนวยการได้มอบหมายมานะคะก็ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป้าหมายที่บเดอร์ได้วางเอาไว้ก็คือเพื่อเด็กและเยาวชนที่มาอยู่กับเรานะคะให้มีคุณภาพที่ดีนะคะแล้วก็อยากจะขอฝากให้กับคณะครูของเรารุ่นน้องนะคะให้ดูแลโรงเรียนของเราดูแลเยาวชนก็คือเด็กนักเรียนที่อยู่ที่นี่นะคะให้เป็นคนดีของประเทศชาติต่อไปแล้วก็ให้โรงเรียนของเราอยู่ยั้งยืนยงตลอดไปนะคะเพื่อพัฒนาเยาวชนต่อไปนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆคนที่เป็นกำลังใจในการทำงานโดยเฉพาะพนักงานฝ่ายบริหารทั่วไปของของเรานะคะก็ยินดีแล้วก็ยินดีมากที่ได้ทำงานร่วมกับ บุคคลเหล่านี้นะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมิตรบุษบาชุมเสนนะคะ เป็นครูที่เกษียณแล้วนะคะ ทุกคนคงจะรู้จักนะคะ แล้วก็เป็นครูในภาควิชาภาษาอังกฤษค่ะทำหน้าที่ทุกตำแหน่งนะคะในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอนหัวหน้ากลุ่มสาระนะคะ และเคยดำรงตำแหน่ง คณะกรรมการบริหารโรงเรียนด้วยนะคะ เมื่อหลายปีที่ผ่านมา เพราะนั้นเป็นการทำหน้าที่ในโรงเรียนอัสสัมชัญที่มี หลายๆสมัยนะคะ เพราะว่า จำนวนเวลาที่ทำงานก็รวมแล้วประมาณ สามสิบกว่าปีนะคะ แล้วก็ เกิดความประทับใจมากนะคะในโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นกับ เพื่อนร่วมงานนะคะท่าน ผู้ผู้บริหารนะคะแล้วก็ นักเรียนค่ะก็มีความประทับใจกับโรงเรียนมากค่ะ ต้องในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณคณะ ภารดานะคะคณะครูที่ รู้สึกประทับใจนักเรียนนะคะที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ ประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ มิกตพรประสานวรนะคะ มิสุค่ะ ต้องบอกว่า เราต้องเดินมาถึงจุดที่เราทุกคนจะต้องเอ่อได้อำลาโรงเรียนนะคะ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปีที่คุณครูอยู่ ในโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารัก เป็นครอบครัวที่ทำให้ชีวิตครอบครัวหลายๆครอบครัวมีความสุข มีความมั่นคงในชีวิต เราอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้อง วันแรกที่ก้าวเข้ามา ความรู้สึกวันนั้นกลัว กลัวว่าเราจะทำได้ไหมกับโรงเรียนที่ดูแล้วมันใหญ่ในขณะนั้น แต่ในขณะนี้ใหญ่มากกว่า มีความมั่นคงมากกว่า เราภูมิใจ ที่เป็นส่วนหนึ่งทำให้โรงเรียนอัสสัมชัญ มีมีสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในในช่วงที่เราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในเรื่องของอาคารสถานที่ในเรื่องของเอ่อการจัดการเรียนการสอน พัฒนาในเรื่องของความรู้ของครู ที่นี่อยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วภูมิใจ นะคะ เราเดินออกไปข้างนอกรั้วจากอัสสัมชัญติดต่องานประสานงานกับหน่วยงานข้างนอก ทุกคนเห็นเรา ทุกคนบอกว่าโชคดีนะคะ ที่ได้เข้ามาอยู่ในรั้วอัสสัมชัญ หลายคนอยากเข้ามา แต่เขาไม่มีโอกาส ฝากน้องๆด้วยนะคะ อัสสัมชัญของเราจะใหญ่โตและมั่นคงต่อไป ก็อยู่ที่น้องๆที่จะช่วยกันสร้างฝัน สร้างความสำเร็จสู่โรงเรียนของเรา วันนี้นะคะ เป็นวันหนึ่งที่ ครูดีใจ ดีใจมากๆ ได้มาถึงจุดที่ทุกคนจะต้องมีวันนี้เหมือนกัน ฝากโรงเรียนด้วย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มิจิรพันธ์เจริญชัย ทำงานที่อัสสัมชัญอุบลนี้ เป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี ตำแหน่งสุดท้าย หัวหน้างานดนตรีและการแสดง ดูแลวงโยธวาทิต แล้วก็สอนดนตรีระดับชั้นม หนึ่ง และม หก แล้วก็ประสานงานโครงการ Higher Music สิ่งที่ประทับใจที่อยู่ในอัสสัมชัญอุบล ก็คือได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักและก็ชอบ ทำให้ทำงานอย่างมีความสุข แม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง ก็เราก็มองข้ามตรงนั้นไป เรามุ่งเน้นที่การทำงานแล้วก็พัฒนาเด็ก เด็กสามารถปฏิบัติเครื่องดนตรีได้ออกงานได้ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดละ สิ่งที่จะฝากให้กับรุ่นน้องๆต่อไปข้างหน้า ก็ขอให้ รักในการทำงาน แล้วก็ให้มีความสุขกับการทำงาน ค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะผู้บริหาร คณะคุณครู และพนักงานที่เคารพ รักทุกท่าน ดิฉัน มิสุภานียอดกุล คุณครูแจ๋วแหวว แผนกปฐมวัย มีความผูกพันกับโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี รวมระยะการทำงาน ยี่สิบหก ปี คุณครูรู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน ถึงแม้คุณครูจะเกษียณอายุไป แต่ความรักความคิดถึง และความผูกพันของคุณครูจะยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสมยงสารวิทย์ค่ะ มาทำงานอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญได้ยี่สิบปีแล้วจ้ะทำงานตำแหน่งเป็นแม่ครัวค่ะ หุงข้าวให้สวัสดิการแล้วก็ขายไข่เจียวค่ะ ดีใจค่ะ ถ้ามีนักเรียนมาซื้อเยอะๆยิ่งดีใจจ้ะ ต้องเตรียมเตรียมแล้วก็ พอเด็กมาก็ทอดทีละกระทะค่ะ ตักข้าว กดสมาร์ทเพิร์ส แล้วก็มาไข่เจียวค่ะ ไข่เจียว ไข่เจียวดาว ไข่เจียว ไข่ดาวค่ะ มีอยู่สามไข่ค่ะ อ๋อ อยากให้สืบทอดขายไข่เจียวไปเรื่อยๆค่ะ ขายดีค่ะ อ๋อ คือทอดทุกๆคนค่ะ <laughs> คือติดทอดทุกๆคน ทั้งแม่ครัว ทั้งมัสเซอร์ ทั้งมิตร ทั้งโรงเรียนเรานี่แหละค่ะ โอ้ ถ้ายายเกษียณไป อย่าเด้อ ถ้ายายเกษียณไปต้องรักกันทุกๆคน ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ นางสมหมายเพ่งอ่อนเนตร อ่าเป็นแม่บ้านประจำโรงอาหารค่ะทำความสะอาดพื้นห้องน้ำแล้วก็เช็ดโต๊ะม้านั่งค่ะดูแลทั่วไปในบริเวณ ที่เป็นของโรงอาหาร งานก็จะเป็นเวลามีงานรวมนะคะเป็นงานรวมถ้าเป็นงานรวมก็ช่วยเพื่อน รวมกันค่ะทุกอย่างก็ ประทับใจ อยู่ในโรงเรียนประทับใจทุกอย่างค่ะ เรื่องอาอาหารการกินเพื่อนร่วมงานสนุกค่ะ สนุก จากใจค่ะ สนุกจริงๆ ประทับใจมัน มันก็ประทับเวลาที่มีงานรวมเพื่อนอะไรอย่างนี้ สนุกดีค่ะ ไม่ซีเรียสอ่าข้อคิดถ้าเป็นน้องๆที่มาเป็นเพื่อนร่วมงานรุ่นใหม่ๆ ที่ยังไม่เข้าใจกับเพื่อนร่วมงาน ก็อยากให้มี ทำจิตใจให้หนักแน่นนะคะคือ ไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ตรงไหนปัญหาทุกอย่าง มันมีหมดจะมากน้อย ปัญหามันไม่เหมือนกันทำงานที่ไหนก็มีปัญหานะคะ แต่ว่า เราต้องศึกษาเพื่อนร่วมงานไปด้วย แล้วก็ฝากแค่นี้แหละค่ะว่าให้ทำใจให้สบายๆงานคืองานทิ้งไว้ที่โรงเรียนกลับไปบ้านก็พักผ่อน นอนหลับกับครอบครัวให้สบายค่ะ มีความสุขไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ซีเรียสก็ฝากแค่นี้แหละค่ะ ยังไงก็ขอให้ ทำจิตใจให้สบายขณะเวลาทำงานกับเพื่อนร่วมงาน ไม่ต้องคิดอะไรพูดจบคือจบมีปัญหาอะไรให้เคลียร์คุยกันแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันชื่อนางคำผ้าธรรมศาสตร์ค่ะ ตำแหน่ง แม่บ้านค่ะ ทำความสะอาดทั่วไป อยู่แผนกอนุบาลค่ะ
ครับแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่นี่ครับ
อ่าทำความสะอาด ปัดกวาดดันฝุ่นค่ะ ทั้งห้องโถงค่ะห้องโถงทั้งห้องใน แล้วก็ ย้ายถาเด็กหน่อยเด็บเก็บถาเด็กหน่อย เวลาเด็กหน่อยกินข้าวแล้วนะคะปลาปลื้มใจอยู่ค่ะ มาทำงานอยู่นี่ก็เพื่อนร่วมงานก็ดีเบิดอยู่ค่ะ ดีเบิดทุกอย่างค่ะเฮาก็เฮ็ดงานไปตามหน้าที่ของเฮาที่เพิ่นมอบหมายให้นะคะ ก็สิมีความสุขในการเฮ็ดงานค่ะ ค่ะ ฝากรุ่นน้อง เวลาทำงานก็ให้มีความสุขกับการทำงานแล้วก็ ให้มีความอดทนค่ะบ่ให้ซีเรียสในการทำงานนะคะ ใจทุกเรื่องอยู่ค่ะ มาเฮ็ดงานอยู่นี่หัวหน้างานเพิ่นก็ดี ประทับใจเบิดตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยค่ะ
ผมนายศักดิ์ชัยหมายสุขครับ เฮ็ดงานมานี่สี่สิบหกปี บ้านก็คือความประทับใจหนึงคืออยู่มาตั้งแต่สมัยโรงเรียนเขาเจริญพุ่น มีอาคารอยู่นี่ สามสี่หลังเป็นถนนดินแดงแล้วในนี่ มีต้นไม้รอบก็คือความประทับใจหนึง คือบัดเดอเพิ่นก็ดีนำสู่ขู่ทุกคนนะคู่ขั้นก็ดีนำเออเพิ่นก็ให้นับถือเกียรติหยังทุกอย่างนะคล้ายๆว่า มันก็ความผูกพันล่ะ ทุกอย่างนี่นี่นะบัดเดอเพิ่นถึงสิ้นปีมามันก็พาไปเที่ยวเป็น สงกรานต์หยังไปเที่ยวสิ่งดีทุกอย่างนะเพิ่นก็ให้ความอุ่นทุกอย่างล่ะบัดเดอนั่นสมัยก่อนนี่คือช่วงปิดเทอมมันก็ให้พักผู้ละ เจ็ดมื้อ เออจากช่วงนั้นแต่ว่ามันจะเจริญอยู่กันเจ็ดคนสมัยก่อนนี่เจ็ดคนอยู่กันเจ็ดคนมีผู้ชายเบิดห้องน้ำก็ล้างเอาเองนี่สมัยก่อนล้างเอาเองเบิดเทขยะ เลี้ยงงัวน้ำสมัยก่อนมีงัว ก็ให้ลูกหลานน้องนุ่งทุกคนตั้งใจทำงานเพราะว่าเพิ่นก็ให้ความอบอุ่นอยู่แล้วว่าเด้อนั่น ก็ ให้สู้ทุกคนละให้ความวางใจของบ่เด้อเพราะว่าเพิ่นก็ ช่วยเหลืออย่างทุกอย่าง เออ ก็ให้ตั้งใจทำงานทุกคู่ทุกคนนั่นละ อืมแค่นั้นละ
สวัสดีค่ะ ยายมาสาลาบเดือค่ะ เหตุงานตำแหน่งความสะอาดจ้าเหตุงานมายี่สิบสองยี่สิบสามปีนี่ค่ะเหตุงานที่ผ่านมาก็ดีทุกอย่างอยู่ค่ะตอนมาใหม่ๆไม่ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะต่อมาก็มาเฮ็ดอันอาหารประจำต่อมาก็มาขายน้ำจ้าอันก็เฮ็ดแม่บ้านไปน้ำอยู่โรงอาหารเก่านะคะโรงเรียนก็มันก็ดีอยู่มันก็บ่คือคู่มือนี่ล่ะคู่มือนี่ก็ดีขึ้นได้เหตุงานมากก็ประทับใจทุกอย่างอยู่ค่ะ <laughs> อยากฝากพวกน้องๆว่าให้เขาเฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็สิอัน ดีเองนะคะมันก็สิสะอาดนี่ยังไปนะคะ <laughs> สิบอกยังเกิน